Man. Fuck's sake. Fucking piss this phone. Aye. Uh, what do I say?
บรรยากาศสวยมาก
Uh, what's happening for Thursday? What's happening for Thursday?
So you're looking likely to do them pimps, man?
บอกเลยว่าบรรยากาศสวยมากค่ะ วันนี้อากาศดี แดดออกนะคะทุกคน แต่ไม่ได้ออกไปเดินเล่นนะคะทุกคน เพราะว่าต้องทำงานบ้านนะคะ แล้วก็ไม่มีเพื่อนด้วย สามีก็จะไปทำงานนะคะทุกคน เลยไม่มีเพื่อนออกไปเดินเล่น แต่ก็จะไปอยู่นะคะทุกคน จะไปเดินเล่นอยู่นะคะ แต่คงจะไม่ได้อัดคลิปอะไรให้ทุกคนได้ดูนะคะทุกคน บรรยากาศวันนี้ดี แดดออกนะคะ ดีใจเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลย ถ้าเห็นแดดนะคะทุกคน เวลาเราไปอยู่เมืองไทยแดดเปรี้ยงเลยนะคะ บ่นร้อนร้อนพอมาอยู่ที่นี่ อ่า เห็นแดดแล้วเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะทุกคน อันนี้คือเส้นขนมจีนนะคะทุกคน สามีไปทำงานแล้ว
India.
Go working, darling.
I'm going away just for one night here, we'll be back tomorrow.
Put up.
Not for me, darling.
<laughs> Uh,
Honestly, it's not for me.
you know what ปลาร้าเนาะอื
No.
มจุ๊บจุ๊บ sorry.
No, you're not. These things fucking.
<laughs> You know what ปลาร้า That's do the chicken feet, darling.
You know, how come you never?
อร่อย
How come you never make it like that when you're at Ban Beng?
Yeah, I gotta make like that.
Yeah.
Yeah. So, but I gotta make, I gotta put some more, like a pork ball, a pork ball, or the brush for the brush, yeah, or you you can put everything.
The blood. Oh yeah, yeah.
อืมอร่อย
I'll shut this window for you.
ปลาร้าด้วย ปลาร้า number one, darling.
I'll agree to disagree, you eat.
ครับ Where you shoes?
Downstairs.
Mm.
Right. I'll get a phone later on, right, when I'm back.
Okay.
I've got the door and all that, so.
ครับ I'm looking your window.
Okay.
ครับ คุณสามีไปทำงานแล้ว ไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง เตรียมไปเฮ็ดงานแล้ว ใส่รองเท้าแล้วอ๋อไปแล้วแอบถ่ายคุณสามี ใส่รองเท้าอยู่ ไปแล้ว ส่งสามีไปเฮ็ดงานพี่น้อง เตรียมตัวไปทำงานแล้ว สามีไปทำงานแล้วอ่ะเราเปิดประตู เปิดเปิดล็อกล็อก เปิดได้บ่เนาะ อันนี้คือรถตู้อ่า ใส่ไปเฮ็ดงานนะจ๊ะรถตู้ของบริษัท รถตู้ของบริษัทให้ใช้นะคะ เขาจะเปลี่ยนประมาณสองปีสามปีเปลี่ยนทีนึง ต้องใส่เป็นรถตู้ใหม่บ่มีแบบ มือสองด้วยจ้ะ เปิดประตูบ่ได้ เปิดประตูบ่ได้ บรรยากาศ วันนี้ดีมากๆ หน้าต่าง เตรียมสตาร์ทรถสิไปแล้วพี่น้อง ปล่อยเฮาอยู่บ้านผู้เดียวอีกแล้ว นั่นสตาร์ทแล้วไปแล้ว ชุบ นี่ละจ้าจีกะส่งแฟนไปเฮ็ดงานเรียบร้อยแล้วเนาะ คลิปนี้ก็บ่ บ่แม่นเป็นคลิปดอกพี่น้อง เอาซะว่าคลิปนี้คือแอบถ่ายสามีส่งสามีไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะแล้วเราก็ไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะ แอบถ่ายแอบถ่ายแบบบ่ฮู้โตพี่น้อง เพราะว่าอยากให้เราออกกล้องนำ อยากให้แกออกกล้องด้วย ไม่รู้ว่าจะมี เอฟ ซี ชอบสามีเราหรือเปล่า แต่อยากให้แกออกกล้องด้วยเนาะ มันจะได้มีการเว้ากันสนทนากันคุยกันเนาะพี่น้องก็เลย คลิปนี้ถือว่าคลิปแอบถ่ายสามีนะคะ แอบถ่ายแบบบ่ให้เรารู้โตแต่ว่าสิฮู้โตบ่อันนั้นก็อีก อีกมุมหนึ่งเนาะ คิดว่าแกคงจะ แกคงจะรู้ตัวอยู่นะคะว่าจีแอบถ่ายเนาะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนี่แหละพี่น้องว่าแอบถ่ายสามี ถ่ายแบบบ่ให้เรารู้ตัวว่าเออเนี่ยนะสามีเราไปทำงานแล้วนะจังซี่นะพี่น้อง ก็อยากให้ฮู้ว่าเออ อยากให้มี เอฟ ซี เขามาคอมเมนต์อยากให้ เอฟ ซี ฮักแล้วก็สิได้สร้างรายได้เร็วๆเนาะเพราะว่าจีจะได้มีเงินอ่า ส่งเสียให้ทางบ้านพี่น้อง จะได้มีเงินส่งเสียให้ทางบ้านเนาะก็ส่งเงินให้แม่จังซี่นะพี่น้องเพราะว่าจีมาอยู่นี่จักจะได้เฮ็ดงานบ่เพราะว่าถ้าเบิ่งสถานการณ์จ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้จีก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะจีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกะสิตั้งชื่อหัวข้อเลยเนาะพี่น้องเนาะแอบถ่ายสามีนะคะ เป็นคลิปแอบถ่ายสามีส่งเล่าไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมจ้า